เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Civic Dimension สวยๆใสๆคุ้มๆเลยนะครับ 49,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน ไฟหน้าใสปิ๊งสีสันยังเงางามเดิมๆบางๆล้อแม็กยังสวยครับ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่น ล้อนี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลย มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วย 49,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใช้งานคุ้มๆสีบางจุดมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับบางจุดนะครับถ้าไม่ซีเรียสก็ไปขับใช้งานคุ้มเลยโดยมากเป็นตามกันชนท้ายนี่นะครับที่เป็นด้านหน่อยแล้วก็ด้านบนมีด้านแดดเลีย มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสได้ด้วยครับภายในยังสะอาดสภาพดี 49,000 บาทครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ